สวัสดีครับผมJOETHz คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟคนโรคจิต Community นะครับเป็นเซิร์ฟเกม GTA San นะครับนี่ชื่อเซิร์ฟอย่างเฟี้ยวเลยนะครับฟังไม่ผิดนะชื่อเซิร์ฟว่าคนโรคจิตนะครับพ่วงไปด้วย Community นะครับเพราะว่าในเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟ mod launcher ทั้ง PC กับมือถือนะครับติดตั้งง่ายนะครับส่วนวิธีเข้าเกมก็ง่ายจัดนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเกมแล้วนะครับเราก็แค่เข้าไปสมัครในตัวเกมนะครับแล้วก็เอาชื่อของเราไปกรอก whitelist นะครับก็คือเอาไปใส่ whitelist นะแล้วก็กดรับแล้วก็เข้าในเซิร์ฟได้เลยนะครับก็คือรับ whitelist อัตโนมัติด้วยตนเองนะครับไม่ต้องติดต่อแอดมินนะสำหรับเซิร์ฟนี้รับ whitelist ได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับลิงก์โหลดต่างๆก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะนี่รถ mod เยอะป่ะและต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการซื้อ skin นะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อผิด skin จะไม่เข้าตัวของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่า skin ในเซิร์ฟนี้มีแบบไหนกันบ้างนะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีนารูโตะด้วยนะครับนี่เลยพี่อิวก็มานะครับ <laughs> มีเสื้ออิวสลิกด้วยครับจังหวะนี้แล้วก็ skin ผู้หญิงแบบใหม่ๆเลยนะครับนี่บางเซิร์ฟอาจจะไม่มีแบบนี้นะครับมีสแลมดังด้วยนะครับโคตรสวยนะและราคาไม่แพงนะครับราคาแค่ เป็นกลมๆเนาะ 2,000 นะครับเงินเขียวเท่านั้นมีก๊อตจิด้วยครับนี่แล้วก็มีสาวขาขาวนะ <laughs> เฮ้ยสาวคนนี้ขาขาวจังเลยครับเนี่ยนี่เดี๋ยวเราจะซื้อก๊อตจิแล้วกันนะครับและหลังจากที่เราซื้อแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น skin ตัวนี้เลยนะแต่มันยังไม่ save นะครับทุกคนนะต้องเปิดกระเป๋าเราขึ้นมาโดยการกด Y นะครับหลังจากซื้อนะแล้วก็เลือกไปที่ เมนูกระเป๋านะครับแล้วก็เลือกไปที่กระเป๋า skin เนาะแล้วก็เลือก skin ลงได้เลยนะครับนี่ว่าจะใส่สล็อตไหนเนาะแล้วก็เพิ่ม skin ลงในสล็อตนี้นะครับมีอยู่10สล็อตนะครับก็เลือก skin ลงได้เลยนะต้องมากด save ด้วยนะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟตรงจุดเกิดนะครับ warp มานี้เลยนะเดี๋ยวแนะนำเด็กใหม่แล้วกันนะครับเข้ามาทำอะไรบ้างนะครับก็คือเข้ามาไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่าของจะเข้าตัวเราอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องวิ่งหาจุดรับของเนาะเลือกไปที่กระเป๋าครับนี่มันก็จะมีของให้นะครับปิ่นโตน้ำเปล่ามือถือกาชา1ลูกนะครับแล้วก็จะมีใบขับขี่รถยนต์นะไม่ต้องไปสอบให้มันเหนื่อยนะครับนี่มือถือก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเซิร์ฟ community โรคจิตของเรานะครับ <laughs> เซิร์ฟอะไรครับเนี่ย นี่ครับไปกันต่อ แล้วก็ในกระเป๋าของเราก็จะมีกาชามาให้นะครับสำหรับกาชานะครับก็จะมีรางวัลใหญ่ก็คือรถหมัดนั่นเองครับ1คันนะแต่ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าจะได้เอาเปล่านะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อแอดมินได้นะครับนี่ผมก็โชคไม่ค่อยดีนะครับได้ diamond มานะครับแต่เพชรก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับในเซิร์ฟเนาะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้มีบัตร auto ด้วยนะครับบัตร auto นี่ต้องติดต่อแอดมินนะครับเติมถาวรแค่49 บาทเท่านั้นนะครับบัตร auto ฟาร์มนะก็คือฟาร์มได้ตลอดชีพเลยทีเดียวเชียวนะครับฝากสนับสนุน เซิร์ฟไว้ด้วยนะครับนี่บัตรนางฟ้านะก็มีมาด้วยนะครับนี่ป้องกันผู้เล่นใหม่3ชั่วโมงนะครับไม่มีใครมาตุ๋ยเราได้แล้วก็จะไม่โดนยึดของด้วยนะแบบขโมยของทุกคนถ้าเราตายก็จะมีคนมาปล้นใช่ไหมแต่ถ้าเรา เป็นเด็กใหม่ก็จะไม่โดนปล้นนั่นเองนะ นี่ครับก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับเด็กใหม่นั่นเองป่ะเดี๋ยวมาดูตู้ ATM กันบ้างนะครับนี่เซิร์ฟ mod สวยๆนะครับฝากถอนโอนจ่ายอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ฝากถอนโอนครับได้หมดเลยนะครับโคตรสะดวกเลยนะ ระบบใหม่ๆนี่โคตรดีนะครับแล้วก็มีจุดซื้อของตรงนี้เลยนี่มีมือถืออะไรต่างๆครับมีหมดเลยนะแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับแนะนำให้ซื้อนะแต่ถ้าผู้เล่นใหม่เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่านะครับเพราะว่ามันแพงอยู่นะ 20,000 เลยนะก็เอาไว้ 2-3 วันค่อยมาซื้อก็ได้นะครับไปฟาร์มตังค์ก่อนทุกคน นี่สร้างตัวก่อนนะก่อนจะสร้างนี่ <laughs> ว่าไปนั่นนี่ถ้าใครซื้อมาแล้วก็จะใช้สเก็ตบอร์ดแบบนี้นะครับเท่ๆนะครับอันนี้ช่วยได้นะสำหรับคนที่รถเสียรถพังนั่นเองครับแนะนำให้ซื้อติดตัวไว้นะครับ 20,000 เท่านั้นนะครับเงินเขียวโคตรถูกนะนี่ แล้วก็ถ้าเราจะเสกรถแนะนำให้เก็บสเก็ตบอร์ดก่อนนะถ้างั้นมันจะเสกรถไม่ได้นะครับและนี่ก็คือรถเด็กใหม่ที่ เอามาให้ทุกคนนะครับสำหรับเด็กใหม่นะให้ทุกคนเลยนะครับคันนี้นะแนะนำให้ไปเปลี่ยนสีรถนะครับจะได้เท่ๆนะเปลี่ยนได้ทุกสีเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อได้ด้วยนะครับนี่ โคตรเท่แล้วก็แรงด้วยนะถ้ารถคันนี้พังแล้วก็จะมีสเก็ตบอร์ดใช่ไหมสเก็ตบอร์ดแนะนำให้ซื้อหลังจากนี้ก็ได้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรถ mod สวยๆนะครับมินิคูเปอร์ครับนั่งได้2คนข้างหน้านะครับนี่มีซันรูฟให้ด้วยโคตรเท่ <laughs> ต่อไปเดี๋ยวมาดูร้านขายรถในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับจะเป็นรถสายฟรีนั่นเองครับนี่แอดมินก็เสกรถให้ดูนะครับถ้าไปเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับรถ mod นะรถ mod นี้ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับบางทีเปลี่ยนแค่สีรถก็พอเนาะก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ แล้วก็ในเต็นท์ขายรถนะครับมันจะมีทั้งรถ mod แล้วก็รถธรรมดาด้วยนะครับสำหรับรถธรรมดาเดี๋ยวในอนาคตนะครับจะมีการอัปเดตเข้ามาให้นะครับบอกเลยว่ารถแว้นเต็มเมืองแน่นอนนะครับรถ mod ในเซิร์ฟนี้มันเยอะนะครับนี่อันนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับนี่ก็คือดูจากต้นคลิปเลยนะครับรถโคตรเยอะนะทุกคนเอ้ยอันนั้นก็คือทั้งรถกาชารถ donate รถฟรีนะครับรวมกันหมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นรถที่มีขายอยู่ในเซิร์ฟสังเกตดูป่ะราคาแค่ 2-3 แสนเท่านั้นนะครับไม่เวอร์เป็นล้านนะก็ถือว่าจับต้องได้นะครับทุกคนนะนี่ แล้วก็ถ้าใครชอบรถเล็กๆก็เลือกเอานะครับก็คือมาซื้อตอนมันถูกนะทุกคนเอ้ยพอมันกลายเป็นรถ mod นะมันจะแพงนะครับทุกคนนะนี่บัตรฉลาดปะเนี่ยและถ้าสมมติว่าเราได้รถคันสีขาวมาเฉยๆนะครับเราก็สามารถไปเปลี่ยนสีรถได้นะครับนี่มันก็เปลี่ยนสีรถนะราคาแค่1,000 เดียวเท่านั้นนะครับวิธีเปลี่ยนนะต้องพิมพ์เลข ขั้นกลางด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นสีชมพูนะครับก็คือ 5 เว้นวรรค5นะครับนี่หรือว่าถ้าเป็นสีอื่นนะครับก็อาจจะเป็น1เว้นวรรค1 2เว้นวรรค2ประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นสีอื่นนะครับ ต้องสุ่มเอานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องใช้โค้ดแบบไหนนะครับนี่อย่างเช่น4-4ให้4วงเล็บให้4ว่าง4นี่ไงก็จะได้สีเขียวๆหม่นๆแบบนี้มานะครับนี่ราคาแค่1,000 เดียวนะก็ถือว่าไม่เยอะนะครับทุกคนนะก็ถือว่า พอจะสุ่มได้นะครับ มันก็ไม่ได้เปลืองเท่าไหร่เนาะนี่ก็ลองมาเล่นได้ครับสำหรับเซิร์ฟนี้ ต่อไปก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ ในเซิร์ฟนี้เขาพร้อมให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นนี้พร้อมต้อนรับกันเยอะเลยนะครับวันนี้แค่ตำรวจเท่านั้นนะครับ นับดูมีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 6 คนเลยครับทุกคนเอ้ย ใช่ปะหรือ5วะ น่าจะ5คนนะครับ นี่เฮ้ย6คนนี่ไงอยู่ซ้ายมือสุดนะมีคนหนึ่งนี่ไงอ่ะ1 2 3 4 5 6 6คนมา ก็คือเป็นชื่อสีน้ำเงินนะครับ นี่ตำรวจมี6คนเลยนะครับเซิร์ฟนี้ on ตลอดเลยทีเดียวเชียวนี่เลย แล้วก็ด้านในกสนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครอยากเป็นตำรวจลองมาสอบถามดูได้นะครับ ที่ป้อมแห่งนี้ ต่อไปมาดูส่วนของงานกันบ้างนะครับ ในเซิร์ฟนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือมีบัตรฟาร์ม auto นะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนเซิร์ฟนะครับฝาก donate กับแอดมินได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปใน Discord เลยนะครับ ก็จะมีห้องติดต่อแอดมินให้อยู่นะครับ พอเข้าไปแล้วเราก็บอกว่าจะมา donate นะครับ donate บัตรฟาร์มมาซื้อบัตรฟาร์มนะราคาแค่ 49 บาทเท่านั้นนะครับ และอยู่กับเราแบบถาวรนะครับ อยู่ตลอดชีวิตเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ก็คือซื้อครั้งเดียวนะครับเซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ ก็จะมีบัตร auto ใส่ในตัวของเราเลยนะครับ ติดตัวตลอดกาลครับท่านนี่กดเฟี้ยว แล้วก็มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะกดทีเดียวนะครับ กดฟาร์มทีเดียวมันก็จะฟาร์มให้เราอัตโนมัติเลยทีเดียวเชียวเนาะถ้าเราจะยกเลิกฟาร์มก็พิมพ์ทับ cancel นะทุกคนนะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุด ซื้อเครื่องจีเหล็กนะครับ ทุกคนนะนี่ต้องมาซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ พอเราซื้อแล้วนะเราก็ไปยังสถานที่จีเหล็กได้นะครับ เพราะว่ามันจะลึกลับนิดนึงเนื่องจากมันเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นวัตถุดิบในการทำอาวุธเนาะก็จะได้แร่ไทเทเนียมมานั่นเองครับนี่ ได้แร่ไทเทเนียมมาจากการจีเหล็กเนาะและเครื่องจีเหล็กต้องไปซื้ออีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาตรงนี้เนาะหรือว่าเราก็เปิดใน GPS ก็ได้นะครับนี่มีขายในนั้นแหละนะไม่ใช่ดิ <laughs> มีบอกจุดในนั้นนะทุกคนนะ เปิดดูนะครับ หลังจากฟาร์มงานจนเหนื่อยแล้วนะครับแล้วก็มา process ได้นะครับนี่ถ้า process แล้วอาหารหรือว่าของต่างๆ มันกลายเป็นแพ็คนะครับ ราคามันก็จะสูงขึ้นเยอะมากเลยนะครับ จาก 15 บาทอาจจะกลายเป็น 45 บาทเลยนะครับ และในมือถือเราก็จะมีแอปที่เป็น Safari เนาะ Safari นั่นนะครับ ก็เอามา ดูพวกราคาตลาดโลกได้นะครับ แล้วก็ยังแชร์ location ให้กับเพื่อนได้นะครับ นี่รูปซาฟารีสีฟ้าๆนะทุกคนนะ นี่เลยแล้วก็จะบอกจุดนะครับ เพื่อนก็จะได้เห็นเราใน minimap เนาะก็จะตามหากันเจอง่ายด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตลาดโลกนะครับ นี่เลย สังเกตดูนะมันจะมีน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งแพ็คนะครับ ราคา 15 บาทกับ 41 บาทนะครับ ทุกคนนะต่างกันตั้ง 2-3 เท่าเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของการแพ็คนั่นเองครับ นี่เลยราคาก็จะสูงขึ้นเนาะ แล้วก็ถ้าเราแพ็คเสร็จแล้วแล้วก็มาขายกับตะลุงคนนี้นะครับ นี่โทริโน่นะครับ <laughs> นี่ขายได้เลยครับ อย่างเช่น ผมจะขายเป็นกระบองเพชรนี่ไง ถ้าเป็นแพ็คนะมันก็จะ 43 บาทนะ ถ้าไม่แพ็คก็ 30 นะครับ เมื่อกี้นะ แต่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นี่เห็ด 14 บาทกับ 42 บาท ทุกคนถ้าเป็นแพ็ค 42 นะเมื่อกี้ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ตอนนี้มาขายเนาะ และตรงจุด ขายของนะก็จะมี economy ให้ดูด้วยนะครับ นี่เหมือนกับในมือถือนะ ถ้าใครขี้เกียจเปิดในมือถือเนาะตรงจุดขายก็มีให้ดูด้วยนะครับ และต่อไปจะเป็นจุด AFK กันบ้างนะครับ ถ้าใคร AFK แล้วมันก็จะได้เหรียญมานะครับ แล้วก็สามารถมาแลกได้จากจุดตรงนี้นะครับ นี่มีชุดคาบุกิหมวกโดเรมอน หัวหมี มีกรงทองกรงไก่อะไรมีหมดเลยนะครับ โคตรเยอะนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ใช้เหรียญแค่ 20 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าใครไม่ว่างเล่นเกมก็เอาให้ตัวละครเรามายืนตรงนี้ได้นะครับ นี่เลย พอครบ 3,600 วินะครับ มันก็ จะได้ 1 เหรียญเนาะนี่ ก็คือ 20 เหรียญนะก็ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าบางเซิร์ฟนี่เป็น100เหรียญนะครับ กว่าจะได้มาในแต่ละชิ้นนะครับ พวกแฟชั่นเนาะ ถ้าสมมติว่าเราได้แล้วเราก็มาแลกได้เลยนะครับนี่ผมก็ลองแลกเป็นหัวโดเรมอนนะครับนี่ <laughs> หัวโดเรมอนอาจจะแปลกหน่อยนะ แนะนำเอาตัวอื่นแล้วกันนะ ถ้าใคร ได้แลกนะครับนี่หัวโดเรมอนแบบนี้นะ <laughs> ถ้าใครชอบอันอื่นนะผมแนะนำให้เป็นกระเป๋านะ I have CPU ก็ได้นะ แนะนำแบบนั้นนะครับ นี่ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับนี่สำหรับไอ้แฟชั่นตรงนี้เนาะก็ได้มาจากการ AFK นั่นแหละนะ ของฟรีทั้งนั้นนะครับทุกคนนะ และอีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับ ทุกคนนะก็จะเป็นจุด craft อาวุธหรือว่า Rebel นั่นแหละนะครับ นี่ทางเข้านะครับก็จะมีจุดกันเกรียนขับรถเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตู้เซฟเลยนะครับ ต้องไป craft กุญแจก่อนเนาะถึงจะใช้ได้นะครับ ส่วนด้านในนะครับจะมีอยู่ 2 จุดหลักๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะนี่ก็จะเป็นจุด craft ของทั่วไปนะครับแล้วก็จะมี med kit เกราะแหวนแก๊งนะครับ แล้วก็มีปืนด้วยนะครับ มีลูกกระสุนเนาะ แล้วก็ จะมีลูกกุญแจตู้เซฟนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็คือผ้าห่อศพนะครับ ในลูกปืนนะ จะเป็นลูกปืนเลเซอร์ ปืนยิงล้มนะทุกคนเอ๋ยประมาณนั้นนะครับ ส่วนอาวุธนะครับก็มาครบเลยนะครับนี่มีหมดเลยนะครับ มี ไม้พูด้วยนะครับ อันที่6นะนี่แล้วก็กดเลื่อนลงมาครับก็จะมีปืนยิงลมนะครับ ให้ทุกคนเอาไปใช้นะครับนี่ก็คราฟง่ายอยู่นะ สังเกตดูจากวัตถุดิบแต่ละอันนะครับ แล้วก็ใช้เงินเขียวไม่เยอะด้วยเนาะบางอันนี่ไม่ต้องใช้เงินแดงด้วยซ้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟคนโรคจิตนะครับ ทุกคนนะลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับนี่เป็นแนวแบบ community นะครับ คนเยอะแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับ